ครับผมสวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาตเอา นกต่อสองกุกเต็ม มาให้เพื่อนๆชมนะครับนะ ตัวนี้กำลังอัปเดตให้ลูกค้าชมเนาะ ตัวนี้กำลังจะเดินทางไปจังหวัดพะเยานะครับนะ ขออนุญาตลูกค้าด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นนกต่อสองกุกเต็ม เป็นนกสู้นกดีมากเลย ไม่เคยยอมนกตัวไหนนะครับผมตัวนี้สู้นกดีมากครับผมได้เฉลยมาเยอะแยะมากมายนะครับผม ได้เฉลยมาเพียบผมไม่ได้นับนะครับผมแต่ได้มาเยอะมากแหละตัวนี้ เป็นนกต่อเก่งเก่งเลยแหละเบอร์หนึ่งเลยแหละตัวนี้เป็นนกต่อสองกุกเต็มนะครับนะ ตัวนี้ผมแบ่งให้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆไปเล่นในจังหวัดพะเยานะครับ ผมเดินทางวันนี้นะ วันนี้วันที่14 มิถุนา2565นะครับนะ ของเราตรงปกแน่นอนนะครับท่าน ของดีเอามาแบ่งนะครับนะ ตัวไหนตัวนั้นนะครับ ผมโอนจริงส่งจริงนะครับ ผม ไม่มีลูกบุญธรรมไม่มีตัวแทน ตัวไหนตัวนั้นมีแต่ของจริงนะครับผมเพื่อน นี่ครับ เตรียมกล่องเรียบร้อยลงเดี๋ยวลงกล่องละ กล่องเราก็จัดส่งอย่างดีครับผม นี่ครับผม นกสมบูรณ์100%ห้าวสุดๆครับตัวนี้ คึกตลอดไม่มียอมนกตัวไหนเลยล่ะ ขันโยนเพราะมากนะครับผมสองกุกเต็มนะครับนั่นเพื่อนๆครับผม เพื่อนๆท่านใดสนใจสายพันธุ์ก็กรุณา สอบถามรายละเอียดได้นะครับนะ 0943575470 ครับผม ของเราฟาร์มเรา มีสายต่อสายป่า ลูกผสม นกด่างนกป่าอย่างนี้มีหมดนะครับนะ นกไอ้พวกนกด่างคารมอย่างเงี้ยนกด่างเสียงใหญ่คารมคารมจัดจัดจ้านจ้านเลยล่ะจะคารมจ๋านะพูดทั้งวันนะครับผมก็มี เป็นนกด่างแฟนซีนะครับผม สีขาวสีด่างมีหมดนะครับผม เป็นนกป่าก็มี สามกุกอย่างเงี้ย ลูกผสมก็มี ลูกผสมก็สามกุกเต็ม ไหลไปสี่บางครั้งก็สี่นั่นแหละพ่อสามกุกแม่สี่กุก พ่อแม่ครูอ่างทุกคำนะครับนะ เป็นสายต่อนะครับผมสายต่ออาชีพเลยพ่อแม่มีแบ่งนะครับผม ครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ พวกกันเนาะพี่เพื่อนกัน โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนะ ฟาร์มนกเขาใหญ่ดาวรุ่งครับผม เบอร์ไลน์ก็ 0943575470 เบอร์เดียวกันนี่ครับ ครับผม กับผมก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับนะ ที่กรุณาติดตามช่อง YouTube ของกับผมเนาะ เดี๋ยวมีของดีๆ ก็จะเอามาลงแบ่งเพื่อนๆบ่อยๆนะครับนะ เพื่อนๆไว้ใจได้นะครับผมไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ตรงปกนะครับผม ของเราตรงปกของดีแน่นอน ตัวไหนตัวนั้นครับผม ไม่มี ลูกบุญธรรมไม่มีตัวแทนไม่มี ฝาแฝดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตัวไหนตัวนั้นครับผมโอนจริงส่งจริงนะครับนะ ครับกับขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ กรุณาติดตามนะครับนะ ช่องของผมเนาะช่อง YouTube ฟาร์มนกเขาใหญ่เสียงดีดาวรุ่งนะครับนะ ครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม